รายได้อาจจะไม่ถึง 15,000 นะครับหรือว่าอาจจะต่ำกว่านั้น ตรงนี้อันก็มีรถตอนเดียวไว้ให้กับพี่ๆได้ไปสร้างอาชีพได้ไปวิ่งงาน หรือว่าอาจจะอยู่ใกล้ๆอันถ้าเกิดได้ดูคลิปนี้มาก็ลองมาดูคันนี้นะครับ พี่ๆสวัสดีครับว่าไงครับเป็นไงกันบ้างนะฮะช่วงนี้สบายดีกันหรือเปล่านะครับพี่ๆครับอันมีตอนเดียวเข้าใหม่คันนึงผ่อนถูกๆฮะแล้วก็ตัวรถสภาพสวยมากคือถ้าเกิดอย่างรถใช้งานในเชิงพาณิชย์เนี่ยนะครับอันนี้คือไม่ได้พูดเกินความเป็นจริงนะครับมาซื้อกับที่ปฏิพัทธ์ออโต้มันจบกว่าจริงๆแล้วก็ได้ในราคากับตัวรถที่สมน้ำสมเนื้อไม่ได้ห่างเหินอะไรกันมากนักแต่ก็อยากจะบอกกับคนที่รายได้อาจจะไม่ถึง 15,000 นะครับหรือว่าอาจจะต่ำกว่านั้น ตรงนี้อันก็มีรถตอนเดียวไว้ให้กับพี่ๆได้ไปสร้างอาชีพได้ไปวิ่งงาน หรือว่าอาจจะอยู่ใกล้ๆอันถ้าเกิดได้ดูคลิปนี้มาก็ลองมาดูคันนี้นะครับอันนี้เป็นตัวรถเข้าใหม่นะฮะปี 16 1.9 หลายคนก็อาจจะคิดว่าแบบรถมันเป็นรถปีเก่าแล้วหรือว่าอะไรอย่างแบบนี้นะ ถ้าเกิดเรามองในมุมมอง ของรถเนี่ย 2016 เนี่ยถือว่าไม่เก่า ถ้าเกิดยังเป็น All New 2.5 หน้า Super Daylight อะไรอย่างพวกนี้หลายคนอาจจะคิดในมุมแบบนั้นได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้ไม่เก่าครับนะฮะเป็นเครื่อง 1,900 รถเป็นปี 16 แล้วก็ ทำไมเราถึงเลือกที่จะเอาคันนี้เข้ามานะไม่น้อยเพราะว่าปี 16 คันนี้ไม่ 70,000 เอง ถ้าเกิดอย่าง ตอนแรกมันจะมีอยู่มาสัก4คันอันเลือกคันนี้ นะฮะไม่ใช่ว่าเลือกเพราะว่าไม่น้อยอย่างเดียวนะครับสภาพด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยแต่คราวนี้เนี่ยเราก็อยากจะได้แบบราคาแบบถูกๆพี่ๆก็อยากจะได้ราคาแบบถูกๆเหมือนกันถูกต้องใช่ไหมครับเพราะนั้นก็เลยเอาเป็นตัวปี 16 ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 7,000 ต่อสัญญาได้หรือว่าประมาณ 6,700 ตลอดสัญญาได้เดี๋ยวตรงนี้ในเรื่องตัวเรทผ่อนอันจะคิดให้ละเอียดอีกทีนึงเดี๋ยวเราโทรมาปรึกษาคุยกันหลังไมค์นะครับมาดูเครื่องกันหน่อยฮะไม่ใช่ว่ารถถูกแล้วเครื่องแย่นะ เครื่องเละเครื่องช้ำเครื่องโทรมอะไรอย่างแบบนี้คือไม่มีนะครับอยากจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ แต่ก่อนเนี่ยอันขายตัวรุ่นนี้เยอะนะครับ แต่สำหรับตอนเนี้ยปีมันผ่านไปมันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะมากเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยคือลูกค้าหลายท่านน่ะซีเรียสในเรื่องตัวเลขไมล์กันนะครับแต่อันนี้ก็ถือว่าผิดไหมไม่ผิดนะอันนี้อันก็ไม่ได้ว่านะคราวนี้อันก็ต้องมาแก้ในจุดเริ่มต้นว่าถ้าเกิดอย่างนั้นเอาแบบนี้เข้ามาเนี่ยอันก็ต้องเอาแบบสภาพสวยแล้วก็ไมล์น้อยคือพอเวลามันจะเจอแบบสเปคแบบนี้ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าถ้าเกิดอย่างปี 16 ทั่วไปปกตินะสมมุติว่าอย่างรถเดิมๆเลยเอาไมล์แบบไม่เกินแสนตอนนี้ไม่มีนะครับไม่มีจริงๆนะยกเว้นซะแต่ว่ากอไมล์อ่ะแค่นั้นแหละเพราะว่าถ้าเกิดเราลองนับในเรื่องของระยะเวลาของปีรถมีการเข้ามา อันไปประมูลรถอันไปซื้อรถมาส่วนใหญ่ไม่อยู่ประมาณแสนกว่า หรือว่าอาจจะถึง 200,000 ยังมีเลยนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะฮะสายพานอันเปลี่ยนให้นะครับแบตเตอรี่อันเปลี่ยนให้เหมือนกัน แล้วก็ตัวกรองอากาศตรงนี้ก็ทำความสะอาดให้ใหม่นะฮะถ้าเกิดมันเละมันช้ำเนี่ยอันเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับไม่ต้องมาร้องขอเลยตรงนี้คือจะเป็นระบบแบบ automatic แล้วก็เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับน้ำมันเครื่องอันเปลี่ยนให้ตั้งศูนย์ถ่วงล้ออันก็ทำให้นะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอยากจะมาทดลองขับเนี่ยมาได้เลย จริงๆนะฮะทดลองขับฟรีปรึกษาในเรื่องตัวการออกรถก็ฟรีเหมือนกันนะฮะเชื่ออันเถอะนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าหลายคนน่ะ ฟ้องอันเยอะแต่บางทีเขาก็ไม่อยากจะออกสื่ออันก็ไม่ได้เอาคลิปในการสัมภาษณ์แบบนั้นมาให้กับหลายๆท่านได้ฟังนะคือส่วนใหญ่จะคุยกันหลังไมค์ซะมากกว่าคือแบบรถไม่ตรงสเปคเดี๋ยวไปดูตัวจริงแล้วอย่างงู้นอย่างนี้แต่ไม่ใช่ของอันนะอันนี้คือส่วนมากมาฟ้องอันหลังบ้านคือมายืนคุยกันแบบนี้แหละนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดในช่วงตอนแรกเนี่ยซื้อและได้ความสุขความสบายใจเนี่ยมันมาซื้อกันทีเดียวเลยดีกว่าว่ามันดีกว่านะส่วนล้อจะเป็นของเดิมไอ้พวกนี้คุยกันได้ล้อมงล้อแม็กว่ากันไปเดี๋ยวตรงนี้จัดให้อยากได้ลายไหนก็บอกนะครับส่วนสีรอบคันนั่นก็จะมีการขัดให้ตรงนี้ต้องทำให้ก่อนนะในเรื่องตัวการขัดสีนะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างนั้นเอาไปใส่ตู้ทึบแล้วเนี่ยหัวเก๋งมันจะปิดตรงนี้อันก็จะขัดไม่ได้เพราะนั้นตรงนี้อันมีการขัดสีให้แล้วเรียบร้อยนะครับฟิล์มเรื่องนี้จิ๊บจอยมาก อยากได้ฟิล์มอยากติดฟิล์มอยากได้เบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้คุยกันได้ตรงนี้เดี๋ยวอันจัดการให้นะครับแต่ตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับปกติทั่วไป อันนี้มันจะเป็นตัว B นะครับกระจกปรับมือหมุนนะ เป็นมือหมุนนะครับอันนี้อันบอกไว้ก่อนเลยแล้วก็เครื่องเล่นเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนมาใส่มาเป็นของตัวรองท็อปก็คือเป็นเครื่องเล่นของแคปตัวเตี้ยแหละนะครับแต่เครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยมันจะดีกว่าของปกติที่มันติดรถมาคือมันต่อบลูทูธได้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยแหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดของเดิมมันจะเป็นแบบ ธรรมดานะ FM AM USB AUX แค่นั้นแต่นี้ก็เพิ่มเติมขึ้นมาก็ต่อบลูทูธได้นะครับเบาะหนังใหม่ๆไม่มีขาดไม่มีเสียนะฮะคอนโซลสวยๆแอร์แบ็คครบหมดแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบธรรมดานะครับแต่ว่ากุญแจสำรองแบบธรรมดามีให้1อันนะฮะตู้นี้เราก็รู้กันอยู่แล้ว เลือกขนาดความสูงได้นะครับอยากได้ขนาดความสูงเท่าไหร่อะไรอย่างแบบประมาณนี้อันนี้ก็สามารถที่จะกำหนดสเปคแล้วก็สั่งอันได้อันยินดีที่จะรับใช้นะ สั่งอันได้เลยของพวกนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับและเดี๋ยวสมมุติว่าอย่างบางท่านอาจจะเอาไปวิ่งเยอะ 1.9 เนี่ยถ้าเกิดยังบรรทุกแบบเอาแบบแม็กเลยเนี่ยประมาณเท่าไหร่ดีก็ ไม่เกินสักประมาณ2ตัน5หรือว่า2ตัน4ว่ากำลังสวยเพราะว่ามันจะได้ไม่อืดจนเกินไปแต่ถ้าเกิดอย่างเล่นสักประมาณนั้นเนี่ยนะครับมันต้องมีการเสริมแหนบนะแหนบของเดิมติดรถมาเนี่ยมีแต่ถ้าเกิดมันวิ่งบรรทุกเยอะอันนี้พี่ๆรู้อยู่แล้วว่าพี่ๆจะเอารถไปวิ่งบรรทุกเยอะเสริมแหนบได้อันเสริมแหนบให้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเอาแบบดีๆอย่างก็คือเอาใส่เป็นล้อกระทะและก็ยางบรรทุก XCD อันก็สามารถทำให้ได้แต่ถ้าเกิดอย่างบางท่านวิ่งขนส่งทั่วไปกล่องพัสดุเล็กๆนะครับขยับจากมอไซค์มาเป็นตัวรถกระบะตอนเดียวที่วิ่งส่งตามบ้านอะไรอย่างแบบนี้ของไม่ได้หนักอะไรมากถ้าเกิดเอาแบบความคุ้มนะอันแนะนำเป็นแม็ก4วงตรงนี้มันจะคุ้มกว่าเพราะว่าอย่างในอนาคตเนี่ยล้อกระทะกับยาง XCD เราไปซื้อเพิ่มเติมเองได้นะครับแล้วก็พวกยางอะไรสำรองเครื่องไม้เครื่องมือแม่ลงแม่แรงครบหมดตรงนี้อันจัดการดูแลให้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งสำหรับในช่วงก่อนเดือนเมษายนนะครับก็คือก่อนสงกรานต์นะฮะตัวนี้รถปีใหม่นะครับ2016 แล้วก็ไมล์เพียงแค่ 70,000 กว่าโลสำหรับอันนั้นถือว่าน้อยนะถ้าเกิดใครมีไมล์ที่มันน้อยกว่า 70,000 เนี่ยแล้วก็ไม่ได้ใช้เอาสภาพแบบที่อันมีแบบนี้เอามาขายได้เลยรับซื้อไม่อั้นนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างตอนนี้อันมีแค่คันนี้คันเดียวจริงๆนะฮะไม่ใช่ว่าไม่อยากซื้อมากับตัวรถในราคาแบบนี้อยากซื้อใจแทบขาดแต่สภาพมันไม่ได้อันก็ซื้อไม่ได้นะครับตัวนี้อันตั้งราคาขายไว้นะ 369,000 บาท ไม่เกิน 399 369,000 บาทตอนเดียว และอีกอย่างหนึ่งอันไม่ได้ขายตามสภาพ รถพวกนี้อันเก็บความสวยงามอันมีการรับประกันหลังการขายอันมีการรับประกันโครงสร้างถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบว่ารถมีการโดนชนมาอันยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแต่อันก็ไม่ได้ขายรถเปล่านะอันขายรถที่พร้อมใช้งานตู้ล้อแม็กเสริมแหนบจดทะเบียนลงเล่มนะครับภาษีพรบป้ายวงกลมอันดำเนินการให้หมดเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอันขายในราคารถเปล่าแต่อันฟรีอุปกรณ์พวกนั้นให้ทั้งหมดนะครับใครที่สนใจนะฮะ 1.9 ตัว B ไมล์ 70,000 คันนี้จอง100เดียวพอนะครับแล้วก็ส่งให้ฟรีทั่วประเทศ ถ้าเกิดอยู่แบบใกล้ๆอันสามารถไปเช้าเย็นกลับได้อันจะไปด้วยเพราะว่าอันจะได้ทำคลิปให้กับลูกค้าท่านอื่นได้ดูด้วยนะครับตัวนี้มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านฟรีเหมือนกันแล้วก็สามารถติดต่ออันได้24ชั่วโมงเลยนะฮะ 0891104954 ครับเอาดีๆสักคันหนึ่งเสียทั้งทีขอดีๆสักคันหนึ่งอันคือคำตอบของพี่ๆเพราะนั้นนะครับอันก็อยากจะแนะนำคันนี้ให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมมีลูกมีหลานมีเพื่อนอยากจะออกรถไปวิ่งงานอยู่แล้วมันยังหาไม่ได้เราอาจจะอยู่ใกล้กันเราอาจจะอยู่ไกลกันอย่าให้ระยะทางมาเป็นตัวตัดสินใจว่า 1.9 คันนี้จะมาซื้อกันไม่ได้อย่าคิดแบบนั้นเด็ดขาดนะฮะไม่งั้นจะเสียใจตลอดไปแน่นอนและเดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ